กับสบายดีกับสวัสดีพี่น้องหมู่เพื่อน เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับศูนย์บ่าวลาว Channel คือเก่า สำหรับ ตอนนี้บ่าวศูนย์ก็อยู่ที่ถนนเยาวราชนั่นเองพี่น้อง มื้อนี้บ่าวศูนย์จะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศ ยามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะของถนนเยาวราช ว่าจะมีความสวยงามส่ำใดเดี๋ยวบ่าวศูนย์พา ทุกคน เดินชมกันเลยเนาะ คนหลายขนาดพี่น้อง บ่าวศูนย์บ่เคยเห็นคนหลายแบบนี้จักเทื่อเด้ คนเข้ามา กินข้าวกินหยังพี่น้องมาทานข้าวเนาะแล้วก็ ส่วนใหญ่คนเขาจะมาเที่ยวอะนะเที่ย คนมาเที่ยวหลายขนาด พี่น้อง พี่น้องกับบรรยากาศสวยงามเนาะ คนหลาย นี่ก็เป็นคลิปแรกที่บ่าวศูนย์เคยมา ถนนเยาวราชเนาะพี่น้องเนาะ มาถนนเยาวราชนี่ก็ส่ำว่ามาประเทศจีนนะพี่น้อง เพราะว่ามีแต่คนไทยเชื้อสายจีนเนาะอยู่ถนนเยาวราชนี่ คนหลายคนหลายพี่น้อง ฝั่งนั้นก็คนเต็มเนาะฝั่งนี้ก็คนเต็มจน ย่างแหย่กันเนาะพี่น้องเนาะ งามอีหลีพี่น้องยังไงพี่น้องมาเบิ่งด้วยตาตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ ถนนเยาวราช คนในย่างตามกันนะพี่น้องคนหลายอะดี ผู้ใดเคยมาถนนเยาวราชเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะพี่น้องเนาะว่ามาแล้วมีความสวยงามบ่พี่น้อง ตามที่บ่าวตูนเห็นนี่งามอีหลีพี่น้อง คู่คนนะพี่น้องย่างสวนกันสุดสละเยอะหลายๆ การเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือว่า แม่นแหละช่วงเทศกาลตรุษจีนนี่ คนแฮ่งหลายกว่านี้พี่น้องเพราะว่าหม้องนี้เป็นคนไทยเชื้อสายจีนหลายเนาะ ถนนนี่ก็จะปิดนะเนี่ยคันว่าช่วงเทศกาล ของซื้อของขายหลายพี่น้อง เลือกกินได้เลยเนาะกันไผมานี่เนาะของซื้อของกินหลายเป็นตลาด ถ้าบ่ศูนย์นะย่างย่างพังนี่เดียวบ่ศูนย์ก็จะ ย่างไปพังนั้นเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศ ข้างหลัง ข้างหลังของอันนั้นถนนเยาวราชที่เฮาย่างผ่านมาเมื่อกี้นี่ คึกคืนขนาดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในช่วงยามแลงๆของถนนเยาวราชนี่คึกคืนขนาด บ่ศูนย์ก็บ่ฮู้ว่า แต่ก่อนบ่มีโควิดนี่คนจะหลายส่ำใดเนาะนี่ขนาดช่วง โควิดเด้อนี่พี่น้องคนยังหลายปานปานนี้เด้อ บ่ศูนย์ก็บ่เคยเห็นคนหลายมาเที่ยวตลาดแบบนี้จักเทื่อเด้อพี่น้อง อันเนาะพี่น้องเนาะว่าศูนย์ก็จะย่างข้าม ทางม้าลายอยู่หม้องนี้กลับไปอันนั้น ทางนั้นเนาะแล้วก็ย่างกลับไปทางเก่าเรา ดูคนหลายขนาด ไปพี่น้องย่างกลับไปทางเก่าก็เลยเนาะ ทางนี้แฮ่งคนหลายพี่น้องย่างสวนกันย่างตามกันอยู่นี่ คนหลายขนาด ของกินของขายก็มีหลายพี่น้อง อาหารทะเล เอ่อนี่อาหารทะเลพี่น้อง หอย หอยนางรมเนาะมื้อนั้น โอ้ เล่นเปียโน เก่งขนาดเด้ คลิปนี้บ่าวศูนย์ก็สิมีแต่ พาทุกคนเบิ่งภาพบรรยากาศได้พี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเนาะ เบิ่งภาพบรรยากาศอย่างเดียว เพราะว่าบ่าวศูนย์ก็บ่เคยมา ถนนเยาวราชนี่ยามกลางคืนจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเคยมาแต่ยามกลางเว็นแม่นซะ ได้มาช่วงกลางคืนแล้วคนหลายอีหลี เอ่อหม้องนี้ก็มีจะมีเพิ่นเปิดหมวกเนาะเล่นกีตาร์เปิดหมวกร้องเพลงพี่น้องคักหลายขายสิ่งขายของนี่ก็จะเป็นตาขาดดีขนาดนั้นเนาะคือสิได้กำไรขนาดขายขายของนี่อยู่ถนนเยาวราชยามช่วงยามแลงๆนี่คนหลายอหลีล่ะพี่น้องเพราะว่าเว้าแล้วคนหลายแต่ว่าว่าสุดก็บ่รู้ว่าปกติมันจะหลายส่ำนี้หรือบ่เนาะบรรยากาศครึกครื้นคนย่างสวนไปสวนมาอ่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าวซูนก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องและว่าวซูนก็จะกลับบ้านแล้วเนาะวันนี้เนาะนี่ก็เลิกแหละจะได้ก็ฝากกดติดตามช่องของว่าวซูนไปเลยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไป